ครับก็คลื่นมันไม่ค่อยมีนะครับคลื่นมีบ้างไม่มีบ้างนะ แหมจริงๆผม ตอนแรกนะครับที่จะ หาที่พำนักพักอาศัยที่น่าจะไปอยู่แบบในเมืองนะ นี่มาอยู่ชานเมือง ก็เลยกลายเป็นอย่างนี้นะครับไม่ทราบเสียงได้ยินชัด แล้วหรือยังครับท่านครับ แต่ได้ยินเสียงไหมครับท่านครับ เอาละครับงั้นก็จะขอ ตอนนี้กี่โมงแล้วครับเนี่ย จะขอเริ่ม คุยกันเลยนะครับท่านถามคำถามมาเลยนะผมไม่มี อยากจะนึกจะคุยอะไรกันนะครับถ้าตอบได้ก็ จะขออนุญาต รับใช้นะครับถ้าตอบไม่ได้ก็ต้องจนปัญญาจริงๆ
ลุงเล็กเด็กสถาปัตย์บอกว่าชัดครับ
ลุงเล็กเด็กสถาปัตย์นะครับท่านบอกว่าชัดครับผมตามองไม่เห็นนะก็ต้องบอกเลขาช่วยตะโกนบอกมาด้วย
อินทรีแดงเจ้าสำราญ
คุณอินทรีแดงเจ้าสำราญท่านว่าไงครับท่านบอกว่าชัดแล้วครับนะครับคุณอินทรีแดงเจ้าสำราญนะครับบอกว่าชัดแล้วเรียบร้อยนะครับ มีใครบ้างไหมฮะ นะครับ เราตอนนี้กี่โมงแล้วครับเนี่ย
9:07
9 โมงแบบ 7 นาทีงั้นผมจะเริ่มเลยนะครับท่านจะถามคำถามแบบอะไรกันบ้างไหมครับมีไหมครับ มีไหมฮะ สนใจในเรื่องคำถามอะไรฮะ มองไม่ชัด ครับ ก็อยากจะคุยไปแบบเรื่อยๆก่อนนะครับว่า ด้านหลังแบบบ้านผมเนี่ยนะเมื่อเช้าก็คุยแล้วนะครับว่าด้านหลังผมเนี่ยนะเราก็ปลูกกล้วยเพราะว่าเป็นคนชอบแบบรับประทานกล้วยนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ปลูกต้นไม้สัพเพเหระ นะมีปลูกต้นมะยมก็เยอะนะครับ ปลูกกล้วย แล้วก็ ที่นี่ก็อยู่มาทั้งหมดนี่นะครับ15 ปีแล้ว แล้วก็ด้านหน้านี่นะครับก็เป็นสถานีรถไฟนะครับชื่อว่าสถานีรถไฟคลองแบบหลวงแพ่ง แล้วก็ก่อนอื่นนะครับผมต้อง ขอแสดงความเสียใจนะครับต่อการถึงแก่อนิจกรรม ของพระท่านบรรหารอำศิลปะอาชานะครับ ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 21 ของแบบประเทศไทยนะครับแล้วก็ท่านได้สร้างบุญคุณต่อประเทศนี้ทางด้านการเมืองเนี่ยมาก มากมายแบบพอสมควรนะครับ เวลาเราเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยจะเห็นว่าเป็นจังหวัดที่พัฒนามากแล้วก็ในช่วงที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่าท่านเป็นรองนายกหรือว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยนะฮะด้วยความรอบรู้ของท่านเนี่ยนะครับก็ทำให้งานการที่ผมฟังจากบรรดาข้าราชการ แล้วก็เป็นบุคคลข้างนอกเนี่ยนะคอยติดตามเนี่ยก็ทราบว่างานของท่านเนี่ยนะครับก็ขับเคลื่อนขยื่นไปได้ดีแบบพอสมควรนะครับ เราก็เสียนายกรัฐมนตรีเก่งๆเนี่ยไป หลายท่านนะครับในช่วง ไม่ถึง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยยกตัวอย่างเช่นพระท่านสมัครสุนทรเวชนี่ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เก่งมากนะครับ พระท่านบรรหารศิลปอาชา นะก็ คือเก่งมากพอๆกันทีเดียวนะครับ แล้วผมอยากจะเรียนอย่างว่าในบ้านเมืองของเราเนี่ยปัญหาคือยังไง ในรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. 2550เนี่ยนะครับ ไม่ให้นักการเมืองเนี่ยไม่ให้ผู้ที่เป็นสสนี่นะหมายความว่าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนแบบราษฎรนี่นะครับ ไม่ให้ดำรงตำแหน่งเป็น เลขานุการรัฐมนตรีไม่ให้ดำรงตำแหน่งเป็น ผู้ช่วยแบบรัฐมนตรีอะไรทำนองนี้นะครับทีนี้ก็ ผู้คนทางซีกการเมืองเนี่ยก็ไม่ได้แบบฝึกงานกันมานะครับ ดังนั้นเนี่ยคือคนเป็นสสเนี่ยตามรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. 2550นี่นะครับทำได้แค่3ตำแหน่ง นั่นหมายความว่าเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีว่าการแล้วก็เป็นรัฐมนตรีช่วยฮะแต่ในมากมายหลายประเทศเนี่ยนะครับเขาก็จะมีให้เป็นผู้ช่วยเลขานุการเป็นเลขานุการ รัฐมนตรีนะเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีเพื่อที่จะฝึกงานเนี่ยนะครับเพราะว่าก็อยากจะเรียนนะครับว่า คนเราเนี่ยมันต้องแบบฝึกงานไม่มีใครเก่งมาแต่อ้อนแต่ออกเลยครับก็ต้องฝึกกันไปเรื่อยๆฝึกจากตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีผู้ฝึกจากผู้ช่วยตำแหน่ง ผู้ช่วยเลขานุการเลขานุการเป็นผู้อะไรทำนองนี้นะครับ อันนั้นถามว่าไงนะครับเขตลาดกระบังใช่ไหมคะเคยฟังอาจารย์บรรยายมาว่ามีแต่คนอะไรนะฮะทำงานตามร้านอาหารเป็นคนเวียดนาม ก็อยากจะเรียนนะครับนี่เป็นเขตแบบลาดกระบังนะฮะผมเองเนี่ยบางทีตอนเย็นๆผมก็จะมีแขก นะมีแขกมาผมก็ไม่ค่อยสะดวกแล้วครับเพราะว่าบ้านผมเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนทำครัวนะครับ เราก็จะพาแขกที่มาเยี่ยมเยียนผมที่ลาดกระบังเนี่ยไปทานอาหารแล้วก็แบบตระเวนทานทางแถบนี้นะครับ เวลาผมไปทานอาหารเนี่ยนะฮะผมก็จะข้างหลังมีนกอะไรฮะนกเอี้ยงนะฮะดังนั้นเนี่ยผมก็จะถามบรรดาน้องๆที่มาเสิร์ฟมาบริกรเนี่ยนะถามว่า มาจากไหนอะไรทำนองนี้แปลกมากนะครับอยากจะเรียน ทุกท่านเลยนะครับว่าในเขตแบบลาดกระบังเนี่ยถามร้านไหนร้านไหนนี่นะครับถ้าเป็นเด็กเฝ้ารถนะครับเอาเด็กเฝ้ารถก่อนร้อยละเกือบจะร้อยนะครับร้อยละเกือบจะร้อยนี่นะครับเป็นเด็กแบบเวียดนาม แต่พูดจาภาษาไทยเนี่ยชัดเจนนะ แล้วถ้าเป็นเด็กบริกรนะฮะน้องๆที่บริกร น้องๆที่เป็นแบบบริกรนะที่ทำหน้าที่บริการในร้านอาหารนี่นะครับ ที่เป็นสุภาพสตรีนี่นะฮะเราก็ถามไปถามมาก็จะมาจากเวียดนามเนี่ยแทบทุกร้านทีเดียวนะครับ ผมว่าอยากจะเรียนว่ามากกว่า 90% เพราะว่าที่ผมถามมานี่นะครับไม่ใช่ถามมาปี2ปีนะถามมา 4-5 ปีแล้วนะครับแล้วที่แปลกจริงๆก็คือมาจากจังหวัดเดียว น้อยคนนะฮะคือหาไม่ได้เลยนะครับมาจากฮานอยไม่เคยมีใครมาจากไส้ง่อน มาจาก กันเธอมาจากซกตรังมาจากนาจังอะไรไม่มี เราถามทางแถบนี้เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมาจากจังหวัดเดียวคือจังหวัดฮาติง แต่ละจังหวัดฮาติงนี่ก็มีมากมายหลายอำเภอนะครับเวลาผมถามไปนะครับจะมีจากแค่3อำเภอเท่านั้นเอง ถามว่ามาจากไหนหนูมาจากฮาติงค่ะมาจากฮาติงเนี่ยฮาติงมีมากมายหลายอำเภอมาจากฮาติงเนี่ยแบบอำเภออะไร ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่ามาจากอำเภอกันเทอ นะครับมาจากอำเภอ เจ้าครับส่วนใหญ่จะบอกมาจากอำเภอแบบหงลิง มาจากอำเภอแบบเฮืองเซิน แล้วก็มาจากอำเภอหวุงอ่าง ไม่มีอำเภออื่นเลยนะครับมันเป็นเรื่องแปลกว่าดังนั้นน่ะการเดินทางเข้ามาทำงานในตามร้านอาหารในเขตแบบลาดกระบังเนี่ยนะฮะลาดกระบังรวมกระจายถึงมีนบุรีทางหนองจอกอะไรอย่างนี้นะครับผมคิดว่าก็เนี่ยแหละฮะจะมาจากจังหวัดฮาติงแล้วก็แปลกมากว่ามาจากอำเภอเฮืองเซินอำเภอหงลิงแล้วก็อำเภอแบบหงอ่างเวลาท่านนั่งรถจากประเทศไทยจะไปประเทศเวียดนามเนี่ยนะฮะถ้าท่านข้ามทางนครพนมเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะมีอยู่ เส้นทางอยู่แบบ2เส้นนะครับเส้นทางหมายเลข8แล้วก็เส้นทางหมายเลข12เราจะพูดถึงเส้นทางแบบหมายเลข8นะครับจะเห็นว่าพอท่านข้ามสะพานไปลงที่ทางฝั่งนู้นนะครับจะเป็นท่าแขกจะเป็นเมืองท่าแขกนะแขวงแบบคำม่วนนะครับ แล้วก็นั่งไปทางเส้นทางหมายเลข8ไปแล้วก็จะไปเข้าเวียดนามที่อำเภอแบบเฮืองเซินนะ อำเภอเฮืองเซินนี่ถ้าแปลเนี่ยจะแปลเกี่ยวข้องกับเรื่องดอกไม้หอมอะไรหรือเปล่าบนภูเขาทำนองนี้นะ แล้ว แบบเวลาเรานั่งรถไปนี่นะจะเห็นว่ามีแต่ภูเขาเหล่ากาแถบนั้นนะคนจนเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยไม่มีอะไรทำกันก็มักจะมาเนี่ยครับ ทำงานในร้านอาหารแบบในบ้านเรานี่นะครับแล้วก็เจาะจงว่าจะต้องเป็นเขตมีนบุรีหนองจอกลาดกระบังซะด้วยสิครับเวลาท่านจากอำเภอแบบเฮืองเซินไปเนี่ยนะฮะประมาณสัก100 กิโลเนี่ยท่านก็จะเจอสามแยกอะ สามแยกตรงนั้นเนี่ยนะเราเรียกว่าเป็นสามแยกหงลิง นะผมจำได้แม่นเพราะว่าเคยไป ทำงานบ้างเล็กน้อยนะครับที่จังหวัดที่เมืองวิงฮะเมืองวิงนี่อยู่จังหวัดแบบงีอานเวลาเจอสามแยกหงลิงเนี่ยขึ้นไปทางเหนือนะขับรถขึ้นเหนือไปเนี่ยประมาณสัก30 กิโลฮะก็จะเจอเมืองวิงเมืองวิงจังหวัดแบบเงอาน ขับรถลงใต้ไปเนี่ยประมาณสัก40 กิโลฮะก็จะเจอ ตัวเมืองจังหวัดแบบฮาติงนะผมทราบดีเพราะว่าเคยไปนอนที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดของจังหวัดฮาติงตอนนั้นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยสนิทสนมเนี่ยนะครับเมื่อประมาณสัก15 ปีมาแล้วเนี่ยผมก็สนิทกับผู้ว่าราชการจังหวัดฮาติงนะฮะท่านก็มาจากโซเวียตเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไปนอนที่จวนบ่อยๆก็จะจำบรรยากาศได้ดีแล้วก็มีอำเภออยู่อำเภอหนึ่งครับในสมัยก่อนเนี่ยเป็นอำเภอริมชายทะเลที่ยากจนนะชื่ออำเภอหวุงอ่างแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ทำเป็นท่าเรือหวุงอ่าง ย้อนกลับไปนะครับว่า บรรดาเยาวชนคนเวียดนามนะครับที่มาทำงานตามร้านอาหารในเขตมีนบุรีหนองจอกแบบลาดกระบังเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจาก อำเภอเฮืองเซิน อำเภอหงลิงแล้วก็อำเภอวุงอ่างของจังหวัดฮาติง แล้ว เวลาทำงานไป 2-3 ปีแบบ 3-4 ปีเนี่ยองค์ความรู้เกี่ยวกับ การทำอาหารไทย องค์ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการร้านอาหารเนี่ยก็จะตกอยู่กับคนเวียดนามนะฮะที่มาจากอำเภอพวกนี้นะครับ แล้วถามว่าเด็กไทยอ่ะเด็กไทยเนี่ยถึงแม้พ่อแม่จะเป็นเจ้าของร้านอาหาร พ่อแม่จะเป็นเจ้าของแบบภัตตาคารนะแต่ผมอยากจะเรียนว่าความที่ท่านกลับมาถึงบ้านเนี่ยไม่ช่วยพ่อแม่แบบทำงานบ้านนะมาถึงบ้านก็โยนกระเป๋าทิ้งแล้วก็ออกไปขับรถมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนนะทำนองนี้นะฮะองค์ความรู้ทางด้านการทำอาหาร องค์ความรู้ทางด้านการเสิร์ฟการบริการองค์ความรู้ทางด้านการจัดการร้านอาหารองค์ความรู้เกี่ยวกับ pricing เรื่องของการกำหนดราคาองค์ความรู้เกี่ยวกับแบบโลจิสติกว่าจะไปซื้ออะไรที่ไหนนี่นะฮะผมอยากจะถามว่าเด็กของเราบางคนนะครับที่ว่าพ่อแม่เป็นเจ้าของร้านอาหารเป็นเจ้าของแบบภัตตาคารนี่นะฮะก็อาจจะไม่ทราบเรื่องอย่างนี้แต่ถ้าคนไหนเอาใจใส่เนี่ยแบบก็จะทราบนะแล้วก็ ต่อไปแบบในอนาคตเนี่ยผมขอเป็นนอสตราดาโมทำนายทายทักอีกครั้งว่าเจ้าของร้านอาหารไทยในอนาคตเนี่ยจะเป็นเด็กที่มาจากเวียดนามจะเป็นคนที่มาจากเวียดนามโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาจากจังหวัดฮาติงอำเภอเฮืองเซินอำเภอหวุงอางแล้วก็อำเภอแบบหงลิงนี่แหละครับมีคำถามอีกอื่นบ้างไหมครับมีไหมฮะขออนุญาตนะ
คุณจันทรา
อะไรนะชื่อคุณอะไรนะ
คุณจันทรา
คุณจันทรานะฮะถามว่าไงคุณจันทรา
การเมืองสหรัฐอเมริกาเปรียบเทียบระหว่างฮิลลารีกับทรัมป์ส่งผลกระทบไทยอย่างไร
อ๋อส่งผลกระทบกับแบบไทยยังไงนะผมอยากจะเรียนว่าตอนนี้ก็ส่งผลกระทบนะฮะผมว่า ไม่ว่าจะเป็นพรรครีพับลิกันหรือว่าพรรคแบบเดโมแครตเนี่ยนะครับเขาไม่ว่าพรรคใดจะขึ้นมานี่นะฮะเขาก็จะมองดูประเทศในโลกนี้194ประเทศเนี่ยนะครับก็จะมองอยู่ในแง่ว่า เป็นประเทศที่ถูกต้องตามหลักการของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือเปล่า คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะมีหลักการของเขานี่นะครับหลักการเช่นว่าหลักการการค้าเสรี หลักการการค้าเสรีนะครับหลักการเรื่องสิ่งแวดล้อม หลักการเกี่ยวกับ เรื่องของแบบประชาธิปไตย ถ้าไม่สอดคล้องนะครับ ว่ากระทบกับไทยอย่างไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฮิลลารีแบบคลินตันขึ้นมาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมานี่นะครับผมอยากจะเรียนว่าถ้าประเทศไทยของเราเนี่ยไม่มีการเมืองการปกครองไม่สอดคล้องกับหลักการของประเทศสหรัฐอเมริกาล่ะย่อมกระทบท่านจะเห็นว่าเรามีปฏิวัติรัฐประหารนี่นะครับวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 เดือนพฤษภาเราปฏิวัติรัฐประหารพอเดือนมิถุนายนนะครับจำได้ไหมฮะวันที่ 20 มิถุนายน พศ 2557 เนี่ยผ่านมาเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นแหละครับสิ่งที่ตามมาก็คือว่ากระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา นะฮะเขาก็ออกมา ประกาศ เรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย TVPA กฎหมาย TVPA นี่นะครับเป็นกฎหมายต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับ เราจะเห็นว่ากฎหมาย TVPA เนี่ยมีอยู่มากมายหลายมาตรานะครับแต่มาตราที่เขามาใช้เล่นงานเราเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 เนี่ยเป็นมาตราที่ 108 ครับเราจะเห็นว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็แบ่งประเทศในโลกนี้เนี่ยนะครับออกเป็นทั้งหมดเนี่ยนะครับ4แบบนะครับอันนี้ตามกฎหมาย TVPA นะครับกฎหมายการต่อต้านการค้ามนุษย์นะฮะจะเห็นว่าแบบแรกเนี่ยนะครับก็เป็นประเทศที่ดำเนินการทุกอย่างสอดคล้อง ในเรื่องของแบบแรงงานนี่นะครับสอดคล้องกับกฎหมาย TVPA กฎหมายต่อต้านการค้ามนุษย์เช่นประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศอังกฤษประเทศไต้หวันอะไรพวกนี้นะครับก็ส่วนมากจะเป็นประเทศพวกเขาเองเนี่ยนะฮะแล้วก็ กลุ่มแบบกลุ่มที่2เนี่ยนะครับที่เราเรียกกันว่าแบบ tier 2อันนี้ก็ยังเป็นประเทศที่พอทำมาค้าขายได้นะกลุ่มที่3เนี่ยนะครับเราเรียกว่าเป็น tier 2แบบเฝ้าระวังนะแล้วก็เป็นกลุ่มประเทศ แบบ tier 3เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พศ 2557 เนี่ยนะฮะ ทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จัดประเทศ tier 3ไว้ทั้งหมดเนี่ย23 ประเทศ ในประเทศ tier 3เนี่ยนะครับมีประเทศอะไรบ้างครับมีประเทศไทยมีประเทศมาเลเซียมีประเทศเวเนซุเอลามีประเทศเกาหลีเหนือมีประเทศอะไรพวกนี้แหละครับประเทศที่ คำว่าโดนแบบ tier 3หมายความว่าไงครับหมายความว่าไม่ดำเนินการให้สอดคล้องตามกฎหมาย TVPA นะฮะ หมายความว่าตามกฎหมายการต่อต้านการค้ามนุษย์เนี่ยนะครับ ยังในประเทศนั้นยังมีแรงงานบังคับยังมีแรงงานขัดหนี้ยังมีแรงงานเด็กยังใช้คนป่วยทำงานยังใช้คนท้องทำงานยังใช้แรงงานทาสยังใช้แรงงานต่างด้าวทำงานสัปดาห์ละ7วันอะไรทำนองนี้นะครับดังนั้นเนี่ย เมื่อปีพศ 2557 เดือนมิถุนายนเราเป็นประเทศที่ตกอยู่ในสถานะแบบ tier 3แล้วพอ tier 3ยังไงฮะเราก็ทำงานกันหนักครับผมก็ทราบนะครับว่าทางรัฐบาลนะทำงานหนักมากนะแต่อยากจะเรียนว่าทำงานหนักอย่างนั้นตอบโจทย์หรือเปล่าเพราะว่าวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2558 นี่นะครับก็มีการประกาศ tier 3อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเขาต้องประกาศทุกปีนะครับมี announcement นะทุกปี พอมาวันที่ 27 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2558 เนี่ยเราก็ยังอยู่ในประเทศ tier 3นะครับ แต่ประเทศเพื่อนบ้านของเราที่มีพรมแดนประชิดติดกับเราเนี่ยนะฮะ ที่โดน tier 3เหมือนกับเราในปีพ.ศ. 2557 เนี่ยก็พ้นจาก tier 3ไปนั่นคือประเทศแบบมาเลเซีย ดังนั้นเนี่ยในประชาคมอาเซียนเนี่ยนะครับ ในประเทศที่เป็นสมาชิกของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้10ประเทศเนี่ยนะครับมีเพียงประเทศเดียวเท่านั้นแหละครับที่อยู่ใน tier 3นะไม่ว่าจะเป็นเมียนมาไม่ว่าจะเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเป็นกัมพูชาอะไรทำนองนี้นะครับลาว มีเราเพียงประเทศเดียวเท่านั้นแหละครับที่ตกอยู่ในสถานะของประเทศแบบ tier 3แล้วผมไม่ทราบว่าหลายคนก็บอกว่ามันก็แกล้งกันผมก็ไม่ทราบว่าแกล้งหรือเปล่าแล้วครับนะอาจจะมีส่วนนะเกี่ยวกับการเมืองแบบการปกครองนะครับเพราะเราทำงานหนักมากนะครับนี่ผมไม่ได้ตำหนิติเตียนรัฐบาลไทยเลยนะครับผมทราบว่าท่านทำงานกันหนักมากแล้วหลายท่านก็มาถามผมนะครับเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านข้าราชการมักจะถามว่านิติภูมิ ปีนี้เนี่ยก็จะมีการประกาศ tier 3ก็จะมีการประกาศ จะมี announcement ของกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐแบบอเมริกามาอีกนะ ก็ประมาณถามว่าแบบประมาณไหนผมก็มักจะตอบว่ามันไม่แน่นะก็จะอยู่ราวๆนี้นะเขาจะประกาศประมาณเดือนมิถุนายนไม่มิถุนาก็แบบกรกฎาคมจำได้ไหมครับพ.ศ. 2500แบบ57ประกาศวันที่20แบบมิถุนายนพ.ศ. 2500แบบ58ประกาศวันที่27แบบกรกฎาคมแล้วปีนี้แหละครับปีนี้ผมก็อยากจะเรียนนะว่าเราทำงานกันหนักมากเรื่องของ tier 3เนี่ยแต่จะพ้นหรือไม่พ้นนั่นนะครับผมอยากจะให้เราดูใน เรื่องอยู่เรื่องไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังนั้นนะครับได้เคยท่านผู้ชมนะ หรือว่าท่านที่เคารพดีกว่านะครับท่านเคยได้ยินชื่อพลตำรวจตรีแบบปวีณบ้างไหมครับท่านผู้นี้นะครับจบโรงเรียนเตรียมทหารจบจากโรงเรียนในร้อยตำรวจอำเภอแบบสามพรานนะครับแล้วก็รับราชการจนเป็นรองผู้บัญชาการชั้นยศพลตำรวจตรีนะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะสอบสวนการค้ามนุษย์ของประเทศไทยยังจำได้ไหมครับ แล้วก็ทำงานหนักมากนะครับเป็นคนที่ซื่อตรงมากทำงานหนักตรงไปตรงมาแล้วก็จับหมดนะครับจับหมดจับคนที่ทำการค้ามนุษย์ยังจำได้ไหมฮะทางปากใต้เดือดร้อนกันเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นนายกเทศมนตรีนายกอบต.เป็นปลัดอบต.แล้วก็จำได้ว่าไปจับอยู่ท่านหนึ่งเหมือนกันนะครับชื่อแล้วเป็นพลโทนะพลโทมานัสผมจำนามสกุลไม่ได้แล้วครับถ้าท่านผู้ชม จำนามสกุลได้จำชื่อได้ช่วยบอกมาด้วยนะครับผมจะได้อ่านออกชื่อไปนะชื่อว่าพลโทมานัสนะแล้วก็จากนั้นไม่นานครับ พลตำรวจตรีประวีณผู้ซึ่งทำงานเถนตรงมากเนี่ยนะก็ ก็ถูกย้ายถูกเด้งไปไหนครับถูกเด้งไปอยู่ที่3แบบจจตแบบไปที่ไหนฮะไปที่จังหวัดยะลาปัตตานีไปทำงานที่จังหวัดยะลาปัตตานี จังหวัดแบบนราธิวาสนะครับไปทำงานกับพวกมะลีเปงเจเลซอริยาไรแฮทั้งหลายทั้งปวงนี้นะครับไปทำงานที่นั่นเนี่ยมันหมายความว่าไงหมายความว่าโดนย้าย ถ้ามองอย่างไอ้ปืนอีเปียกลูกเจ้าน้องก้นซอยสองทั่วไปเนี่ยเหมือนก็มองดูว่าไม่มีอะไรแล้วครับแต่ถ้ามองดูอย่างคนที่ติดตามคนที่ลงไปบรรยายตาม3จชตบ่อยๆคนที่ติดตามการเมืองระหว่างประเทศคนที่ติดตามข่าวบ้านเมืองผมอยากจะเรียนว่านั่นเป็นเรื่องอันตรายเหลือเกินครับสำหรับพลตำรวจตรีประวีณผู้ที่ทำงานซื่อสัตย์ซื่อตรง ผู้ที่ทำงานตรงไปตรงมาจับทุกคนที่เกี่ยวดองหนองยุ่งกับเรื่องการค้ามนุษย์แม้แต่เป็นพลโทนายทหารบกก็ยังจับนะครับบั้นปลายท้ายที่สุดทำไมฮะก็โดนย้ายไปที่นั่นโดนย้ายไปเนี่ยผมอยากจะเรียนนะครับ เขาบอกว่าชื่อพลโทมนัสคงแป้นนะครับส่วนพลตำรวจตรีประวีณเนี่ยนะครับชื่อพลตำรวจตรีประวีณชิษณุพงศ์ ไม่ใช่ครับขอโทษนะใครครับ
คุณชิษณุพงศ์บอกว่า
อ๋อคุณ ท่านชิษณุพงศ์นะท่านเขียนมาบอกว่า พลโทมนัสเนี่ยนะครับนามสกุลคงแป้นนะครับเอาละครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณชิษณุพงศ์นะครับเอาละครับก็อยากจะเรียนว่าการถูกย้ายไปที่นั่นน่ะถ้าแม้นว่าพลตำรวจตรีประวีณถูกยิง ถูกสไนเปอร์ ระเบิดถูกอะไร ไม่ทราบว่าสัญญาณมาแล้วหรือยังครับ สัญญาณเข้ามาหรือยังครับถ้ามา ท่านเคารพช่วยบอกด้วยนะครับว่าสัญญาณเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงไหมฮะเมื่อกี้มันขาดไปหน่อยฮะ สัญญาณเข้ามาแล้วหรือยังครับ ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับขออนุญาต ท่านช่วยตอบมาหน่อยนะครับว่าสัญญาณแบบเข้ามาแล้วเนี่ยนะ ไม่ทราบสัญญาณเข้ามาหรือยังครับเข้ามาแล้วนะครับแม้พอพูดถึงเรื่องการค้ามนุษย์นะครับพูดถึงเรื่องพลตำรวจตรีประวีณเท่านั้นนะครับปรากฏว่าสัญญาณขาดทันทีเลยนะครับในโทรศัพท์ ของผมเนี่ยนะ ผมก็อยากจะเรียนนะครับว่าการที่พลตำรวจตรีประวีณถูกย้ายนะครับ ไปที่3แบบจชตนั่นนะแล้วถ้าเขาถูกฆ่าตายขึ้นมาเนี่ยนะก็อ้างกันง่ายๆครับไม่ต้องไปสอบสวนอะไรนะโยนความผิดเลยนะครับ ว่าเขาเสียชีวิตนั่นนะก็เพราะว่า ถูกการก่อการร้ายก็ได้แบบอะไรก็ได้แต่ถ้าเขายังอยู่สุราษฎร์ธานียังอยู่กรุงเทพอยู่ที่ไหนก็ดูว่าทำงานแบบที่ไหนก็ตามนะถ้าเกิดถูกยิงขึ้นมาหรือว่าถูกระเบิดตายถูกอะไรตายขึ้นมานี่นะก็มีการสอบสวนอะไรกันได้นะผมว่าพลตำรวจตรีประวีณเนี่ยทราบเรื่องนี้ดีเพราะพลตำรวจตรีประวีณไม่ใช่ไอ้ปืนอีเปียกลูกเจ้าน้องก้นเสือสองที่ไหนแล้วครับรับราชการตำรวจมาตั้งแต่เป็นร้อยตำรวจตรียันกระทั่งพลตำรวจตรีตั้งแต่เป็นตำแหน่งรองสารวัตรตั้งแต่ตำแหน่งเป็น รอง ตั้งแต่เป็นแบบผู้บังคับหมวดเนี่ยนะครับตำแหน่งระดับนั้นเนี่ยจนถึงเป็นรองผู้บัญชาการหลับตาจินตนาการนึกออกครับว่าอะไรเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวเองพลตำรวจตรีประวีณทำไมครับก็หนีไปต่างประเทศเลยครับแต่เวลาพลตำรวจตรีประวีณไปเนี่ยนะขอโทษนะผมจะจาม แม่ต้องขอโทษเลยนะครับจามกันออกอากาศสดๆเลยนะฮะ ผมก็ อยากจะเรียนนะครับ ว่าตอนที่พลตำรวจตรีประวีณเนี่ยนะครับ หนีไปอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ย พลตำรวจตรีประวีณก็เอาปากไปด้วยนะครับ แล้วก็ ทราบว่ามีการพูดจาปราศัยอยู่บ่อยๆครั้ง แล้วก็พลตำรวจตรีประวีณเนี่ยผมอยากจะเรียนนะเป็นคนที่มีความชอบธรรมในการพูดเรื่องการค้ามนุษย์ ของประเทศไทยมากที่สุดในโลก อยากถามว่าทำไมมากที่สุดในโลกครับก็เพราะว่าพลตำรวจตรีประวีณนั้นเป็นหัวหน้าคณะสอบสวนการค้ามนุษย์ครับ แล้วก็การที่พลตำรวจตรีประวีณเอาปากไปด้วยเนี่ย ผมอยากจะเรียนว่าเขาก็ท่านก็มีสิทธิ์ในการพูดจาปราศัย แล้ววันนี้ทราบว่าท่านลี้ภัยอยู่ที่เครือรัฐออสเตรเลีย แล้วก็ทราบว่ากำลังขอสัญชาติออสเตรเลีย เมื่อเป็น Australian citizen แล้วนี่นะครับ ก็การพูดจาปราศัยต่างๆนานาก็เสรี และเป็นการพูดจาปราศัยที่มีน้ำหนักมาก และผมอยากจะเรียนว่าการที่แม้แต่หัวหน้าคณะสอบสวน เรื่องการค้ามนุษย์อยู่ในประเทศไทยไม่ได้ ต้องย้ายไป ต้องหนี เรียกว่าหนีภัยไปออสเตรเลียนี่แหละครับ ปีนี้เราอาจจะโดน tier 3อีกปีก็ได้ โดน tier 3อีกปีเนี่ยกระทบอะไรมากไหมครับเมื่อกี้ท่านถามเรื่องกระทบ ผมก็อยากจะเรียนว่าการค้าระหว่างไทยกับอเมริกาเนี่ย ตกปีหนึ่งเนี่ยนะประมาณสัก 1.1 ล้านล้านบาทนะครับ รายได้มวลรวมประชาชาติของไทยเนี่ยประมาณ 13 14 15 ล้านบาทต่อปีล้านล้านบาทต่อปี แล้วก็ 72% เนี่ยนะครับมาจากการส่งออก ดังนั้นเนี่ยเราต้องรักษาหม้อข้าวของเราให้ดีนะฮะ และประเทศที่ซื้อของเรามากๆเราส่งออกได้มากๆนี่นะครับหนึ่งในนั้นก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับกับไทยเนี่ยมีมูลค่าการค้าขายเนี่ย 1.1 ล้านล้านบาท 1.1 ล้านล้านบาทนี่ใครได้ดุลการค้าครับไทยเป็นฝ่ายได้ดุลการค้าอเมริกานะครับ เราซื้อของอเมริกาปีหนึ่ง200,000 ล้าน300,000 ล้าน300,000 ล้าน400,000 ล้านอเมริกาซื้อของเราแสนล้าน600,000 ล้าน700,000 ล้าน ครับ แหมรู้สึกว่า ติดขัดหลายเรื่องนะอยู่ดีๆสัญญาณก็ขาดไปเยอะนะครับ เอาอย่างนี้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยว ไม่ทราบมีคำถามอะไรอื่น ตอนนี้ 9:30 น.แล้วนะครับ ผมเองนี่ก็มีภารกิจที่ต้องเดินทาง ไปพูดให้ หลักสูตรการค้านักการค้าพาณิชย์นะครับ ของสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ นะครับที่ถ้าจำไม่ผิดโรงแรม TK Palace หรือเพรสอะไรสักแห่งนี้นะครับไปพูดเป็นเวลา3 ชั่วโมงนะ แล้วก็มีภารกิจงานศพต่อ ก็อยากจะเรียนนะครับว่าเรื่องของพลตำรวจตรีประวีณ เรื่องของ การค้าของอเมริกาที่กระทบกับประเทศไทย เรื่องของ สถานะของประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศนี้ ขออนุญาตมารับใช้กันต่อในวันพรุ่งนี้ได้ไหมครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับลาแล้วนะครับสวัสดีครับลาไปก่อนครับ